ข้อความจาก Kreitar สวัสดีมนุษย์ทั้งหลาย ฉันคือ Kreitar พี่ชายของแอชตาและวันนี้ก็ถึงคราวของฉันที่จะพูดกับมนุษยชาติแล้วอย่างที่ฉันได้กล่าวไว้ในข้อความก่อนหน้านี้ ความรับผิดชอบโดยตรงของฉันคือการมองข้ามการปฏิบัติการในกาแล็กติกกับอารยธรรมอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือในส่วนอื่นๆของจักรวาลฉันยังเป็นผู้บัญชาการกาแล็กติกอีกด้วย ขั้นตอนต่อไปในการเดินทางของคุณในฐานะเผ่าพันธุ์คือการเรียนรู้ที่จะพูดเพื่อความจริงและดำเนินการเพื่อสิ่งที่คุณยืนหยัดหลายครั้งที่คุณแสดงความไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของคุณโดยใช้การประท้วงอย่างสันติที่ได้รับการอนุมัติซึ่งสร้างขึ้นโดยกฎแห่งความมืดในระยะหลังนี้หน่วยงานด้านลบเริ่มสูญเสียฐานที่มั่นในตำแหน่งของรัฐบาลดังนั้นพวกเขาจึงใช้กลวิธีต่างๆเพื่อรักษาอำนาจไว้ เช่นการจับกุมหรือกำจัดคู่ต่อสู้ไม่ให้มีโอกาสลงสมัครในการเลือกตั้งครั้งหน้าผู้สมัครเหล่านี้มักจะถูกจับกุมหรือถูกกำจัดอย่างถาวร ด้วยการถูกฆ่าตาย หากคุณต้องการชัยชนะคุณต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ช่วงเวลาแห่งการชุมนุมอย่างสันตินั้นสิ้นสุดลงแล้วมนุษยชาติจำเป็นต้องยึดอำนาจกลับคืนมาในมือของพวกเขาเองโดยใช้กำลังโดยการร่วมมือกับกองกำลังทหารตำรวจหรือหน่วยรบพิเศษไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามขึ้นอยู่กับประเทศของคุณคุณไม่สามารถกำจัดพวกฝ่ายมืดออกจากที่นั่งแห่งอำนาจของพวกเขาได้ด้วยมือเปล่าคุณพยายามทำเช่นนี้มาหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ผลมากนักมีเพียงชัยชนะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคุณต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อกำจัดจิตวิญญาณที่เสียหายทั้งหมดออกจากอำนาจคุณไม่สามารถชะลอหรือผัดวันประกันพรุ่งได้อีกต่อไป คุณกำลังหมดเวลาที่พระเจ้ามอบให้เพื่อก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นรัฐบาลของคุณพิสูจน์หลายครั้งแล้วว่าไม่น่าไว้วางใจพวกเขาสร้างแต่ความโกลาหลขโมยเงินจากมนุษย์และรับใช้เฉพาะความต้องการและผลประโยชน์ของพวกเขาเท่านั้นไม่มีใครเลยที่เป็นผู้กอบกู้พวกเขาเป็นตัวแทนของความมืดมิดไม่ใช่แสงสว่างอย่าคาดหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากพวกเขาเว้นแต่ว่ามนุษยชาติจะยึดอำนาจกลับคืนมาระบบการปกครองที่ทุจริตแบบเดิมก็จะยังคงอยู่ต่อไปมนุษย์ต้องปรารถนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หากคุณมองไปรอบรอบโลกของคุณผู้คนไม่ค่อยมีความสุข ในที่สุดพวกเขาก็จะระเบิดมนุษย์ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากเสียชีวิตทุกวันในฉนวนกาซาองค์กรที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของสิทธิมนุษยชนไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อปกป้องผู้หญิงและเด็กผู้บริสุทธิ์เหล่านี้จากการถูกสังหารข้อแก้ตัวเหล่านี้ถูกใช้เพื่อฆ่ามนุษย์เหล่านี้โดยเรียกพวกเขาว่าผู้ก่อการร้ายอารยธรรมของมนุษย์ไม่มีทางเลือกอีกต่อไปแล้วมันจะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางใดเส้นทางแห่งการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์หรือเส้นทางสู่การดำรงอยู่ของสันติภาพและความสามัคคี คุณได้หลีกเลี่ยงที่จะดำเนินการนี้มาเป็นเวลานานแล้วคุณต้องดำเนินการตามช่วงเวลานี้หากคุณต้องการก้าวต่อไปในการพัฒนาอารยธรรมของคุณ ข้อความของเราได้นำเสนอความจริงที่จำเป็นที่มนุษยชาติจำเป็นต้องรู้ความมืดมิดพยายามหาทางนำความช่วยเหลือจากอวกาศเสมอ และทุกครั้งก็ล้มเหลว เมื่อไม่นานมานี้คาดว่าอุกกาบาตจะปรากฏขึ้นในเอเชีย แต่จริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาแล็กซีบนดาวของคุณยานอวกาศทหารขนาดใหญ่ของลูซิเฟเรียนถูกตรวจพบโดยกองบัญชาการแอชทาใกล้กับชั้นบรรยากาศของโลก มันถูกปกปิดไว้แต่เรามีเทคโนโลยีในการตรวจจับยานอวกาศที่มองไม่เห็น แอชตาสั่งให้พวกเขาออกไปแต่พวกเขาปฏิเสธและปล่อยยานรบขนาดเล็กลำหนึ่งของพวกเขาลงจอดบนพื้นผิวมันถูกติดตามโดยยานอวกาศลำหนึ่งของเราและถูกทำลายจนหมดสิ้นก่อนจะตกลงสู่พื้นในเมืองการาจีประเทศปากีสถานหลังจากนั้นยานหลักของลูซิเฟเรียนก็หลบหนีออกจากพื้นที่แล้วทำไม มันถึงไม่ดูเหมือนยานอวกาศล่ะมีเหตุผลหลายประการที่ทำให้เป็นเช่นนี้กล้องของคุณไม่ทันสมัยพอที่จะจับภาพยานอวกาศได้และเราเองก็ไม่ได้ปรากฏตัวในโลกแห่งความเป็นจริงของคุณทั้งหมด แต่ปรากฏให้เห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นในขณะนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นเราใช้เทคโนโลยีของเราปรับแต่งภาพเพื่อให้ยานอวกาศของลูซิเฟอร์ดูเหมือนลูกไฟ เนื่องจากมนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกยังไม่พร้อมที่จะเห็นยานอวกาศของกาแล็กติกขั้นสูงที่บิน ต่อสู้หรือระเบิดอยู่บนท้องฟ้าเหนือพวกเขาถึงพวกเขาจะเคยชมภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์หรือรายการเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของอารยธรรมอื่นๆในอวกาศแต่เมื่อถึงความเป็นจริงพวกเขาจะตื่นตระหนกอยู่ดีและหวาดกลัวเพราะ พวกเราตัวใหญ่กว่าแข็งแกร่งกว่ามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากกว่าและมักจะมีรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขาม หากคุณต้องการอยู่รอดในจักรวาลในฐานะอารยธรรมคุณต้องป้องกันไม่ให้ผู้อื่นโจมตีคุณได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกโปรดให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกแม่ไกอารับความรักและสันติภาพอันสูงสุดจากฉัน ให้แสดงความขอบคุณและความรักทุกวัน Kreitar ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่